โอเคครับก็กราบสวัสดีแฟนๆ brawl stars ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอในวันนี้เราก็อยู่กับโครนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าซึ่งผมมีมีดอเนกประสงค์นั่นเองนะครับ เป็น hyper charge นะ ความสามารถก็คือถ้าไม่ตายมีดของโครทะลุทะลวงศัตรูและลอยกลับมาเหมือนบูมเมอแรงนั่นเองนะครับผม โอเค ซึ่ง บอกเลยว่า hyper charge อันเนี้ยผมได้รับมาจาก ความท้าทายการ์ตูนอันนี้นะ ซึ่งด่านที่ 9 เนี่ย ถ้าใครเล่นถึงด่านที่ 9 เนี่ย มันจะได้ Legendary นะ มีโอกาสที่จะได้ Hyper Charge มีโอกาสที่จะได้ skin ด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ชม บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะ แล้วก็ไอ้มันเล่นไม่ได้เล่นได้ไม่จำกัดด้วยนั่นเองนะครับ ก็ลองไปหาได้นะ ด่านที่ 9 นั้นเล่นให้ถึง โอเค มาเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูสำหรับ Hyper Charge อันนี้นะ ที่ผมไปทดลองเนี่ยก็คือผมจะเล่นศึกประจันหน้าแบบคู่นั่นเองนะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าพูดตามความเป็นจริงเนี่ย hyper charge เนี่ยมันได้ยากนั่นเองนะเนี่ยเห็นปะ เวลาที่ผมยิงโดนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะได้ยากนะ ทำให้ ประสิทธิภาพในการใช้เนี่ยค่อนข้างที่จะด้อยนั่นเองนะสำหรับ hyper charge มันไม่เหมือน hyper charge ที่มันชาร์จเองได้นะ hyper charge ไอ้พวกเนี้ย มันต้องยิงหลายๆทีนะกว่าจะได้มัน อ่ะเดี๋ยวกดให้ดู นี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชม damage เป็นหมื่นเลยนะ ถ้าโดนจังๆอ่ะ damage เป็นหมื่นเลยนะ มันค่อนข้างที่จะรุนแรงแต่ว่ามันค่อนข้างที่จำกัดด้วยเหมือนกันนะ เพราะว่า ในด้านการที่เราจะเก็บได้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะ น้อยนั่นเองนะ ด้วยความที่เกมเนี่ยมันเป็นเกมที่ค่อนข้างจบไวนั่นเองนะ ทำให้การได้เนี่ยอาจจะไม่ถึง 3 ครั้งพูดตามตรงเยอะสุดเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะเก็บได้แค่ครั้งเดียวด้วยซ้ำนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับศึกประจันหน้าแบบคู่นะ แน่นอนว่าผมไม่ได้ ยึดติดกับ hyper charge นะ อาจจะเก็บไม่ได้นะคุณผู้ชมบอกเลยว่า งานนี้ผมจะเน้นไปที่การเล่นระยะไกลนั่นเองนะ คุณผู้ชมเห็นหรือเปล่าผมจะใช้ตรงนี้นะ ในการเป็นที่เล็งนั่นเองนะ สุดปลายของมันอะเห็นไหม ผมจะใช้จุดนี้นะในการเล็งโจมตีศัตรูนะ นี่ อย่างนี้เลยนะครับ เพื่อที่อะไรเพื่อที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยเข้าถึงเราได้ยากนั่นเองนะ บอกเลยว่าหน้าไหนก็เอาผมไม่ได้นะถ้าผม คิดจะทำแบบนี้จริงๆต่อให้เป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟก็เอาผมยาก มาเลย ไม่ได้เคยไม่กลัว ถ้าผมได้เน้นระยะอะ ไม่ว่าหน้าไหนก็เอาผมยากแน่นอนนะ ผมกล้าพูดได้อย่างเต็มปาก เฮ้ย SOS เตือนคืออะไรวะ เห็นหรือเปล่าคุณผู้ชม ผมจะเน้นเลยนะ เราจะไม่หลุดจากเฟรมนี้เด็ดขาดนั่นเองนะ เพื่อที่ถ้าเราเลยป้ายเนี่ยเราอาจจะเดินสอนได้เลยนะ นี่ ถอยออกมาครับ นี่ โอเคครับ slow ไว้ slow ไว้ ตำแหน่งการยิงของเราค่อนข้างที่ได้เปรียบนะ ไม่ว่าหน้าไหนก็เอาเรายากบอกเลย ถ้าจะล้วงเราเนี่ย ต้องทุ่มหน่อยนะ ต้องทุ่มเต็มที่หน่อย บอกเลยว่าผมเอาเครื่องมือเพิ่มพลังชีวิตมานั่นเองนะ เพิ่มพลังชีวิต 50% ทำให้ เราเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะ เรายืนได้นานๆ นี่ ถอยออกมา อยู่ตำแหน่งที่ เราได้เปรียบ สโลไว้ ช่วยเพื่อน easy ได้ถ้วยแน่นอน เล่นแบบผมเนี่ย ได้ถ้วยแน่นอน โอกาสเสียถ้วยเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำนะ ถ้าเล่นได้อย่างนี้นะ ถ้าเล่นได้อย่างนี้ทุกเกมอ่ะ บอกเลย win แน่นอน slow ได้เวลาเก็บงาน ซับ เรียบร้อยครับ คลิปนี้ถือว่าเป็นแนวทางได้เลยนะครับคุณผู้ชมในการเล่นนะ สำหรับตัวอื่นเนี่ยก็เอาไปใช้ได้เหมือนกันนะ คือมันมีประโยชน์มากนะ มันจะทำให้คุณเนี่ย โดนล้วงยากตายยากนั่นเองนะครับ คือถ้าใครเป็นสาย save แบบผมอยู่แล้วเนี่ย รับประกันเลยว่าคุณเก่งแน่นอน คุณตายยากแน่นอนนะ ไม่ว่าไอ้หน้าไหนอะด่าไว้ก่อนได้เลยนะ <laughs> ปากแซบไว้ก่อนได้เลยเราอะ ถ้าเรามาสไตล์นี้อะ พยายามอย่าโดนโจมตีนะคุณผู้ชม นะ ยิ่งฝ่ายตรงข้ามไม่มีท่าไม่ตายเนี่ย มันจะทำให้ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเอาเราได้ยากค่อนข้างยากเลยแหละ นะ ถ้าศัตรูมีท่าไม่ตายเนี่ย เราจะสู้ยากนั่นเองนะ เราก็พยายามอยู่ห่างๆมันไว้ อย่าให้การโจมตีของฝ่ายตรงข้ามโดนเยอะนะ ไม่โดนเลยจะดีมาก นั่นแหละ วิธีการเล่นของเรานะ ทำความน่ารำคาญให้เยอะที่สุด นั่นแหละ จะทำให้ฝ่ายศัตรูเนี่ย อย่างน้อยมันอาจจะส่งอีโมจิมาทักทายเรานั่นเองนะ แต่ไม่เป็นไร พวกกระจอกฆ่าเราไม่ได้หรอก ดูไว้อย่าหลุดเฟรมเด็ดขาดนะครับคุณผู้ชม นะ เดี๋ยวมันหลุดมาเอง นะ นี่ โอเคเพื่อนเรา จะ อย่าหลุดเฟรมอย่าหลุดเฟรม เป้าหมายของเราต้องชัดเจนนะ เพื่อถ้วยนะ อย่าหลุดนะ คือ ถ้าเราตั้งเป้าหมายไว้แล้วอะถ้าเราหลุดไป แบบหิวแบบอะไรหนักหนาอะไรอย่างเงี้ย หลุดจุดประสงค์อะ อย่าหลุดจากจุดประสงค์ที่เราทำไว้นั่นเองนะ เราคิดจะทำอะง่ายๆถ้าเราหลุดไปบ่อยๆเนี่ยมันไม่ใช่แนว เห็นไหมถ้าผมหลุดผมก็แบบเนี้ย หาทางเล่นยาก อย่าตายอย่าตายเด็ดขาดในช็อตนี้ นะต้องให้เพื่อนเกิดก่อน เพื่อที่เราจะได้ถ้วยนั่นเองนะ คือถ้าผมไม่ออกจากพุ่ม ไม่ใช่ถ้าผมไม่วิ่งไปเข้าหมอกเนี่ยผมอาจจะตายได้เมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้แล้วเพื่อนเราใกล้จะเกิดแล้วนั่นเองนะเราต้องวิ่งไปเข้าหมอกนั่นเองนะครับ ยอมเสียเลือดหน่อยนั่นเองนะครับเพื่อที่ให้เพื่อนเราเกิดขึ้นมานะโอเคครับคุณผู้ชมมา คือ ต้องหักห้ามใจไว้นิดนึงนะ ในการถ้าเราตั้งเป้าไว้แล้วว่าจะทำอย่างนั้นอ่ะ มันต้องหักห้ามใจให้ได้นั่นเองนะครับ แบบว่าถ้าเราหิวหรือว่าหลุดจุดประสงค์ของเราไปเนี่ย เราอาจจะโดนสอนเลยอาจจะแพ้ได้เลยทันทีนั่นเองนะ เพราะฉะนั้น ตั้งให้มั่นนะ นิ่งเข้าไว้ นี่ เล็งไว้ที่ตรงปลายนะตรงปลายของเรา เพื่อนเรา พยายามเข้าไปใกล้ให้หน่อยให้มันแล้วกันนะเพราะว่ามันอยู่บนหัวเรา คือ damage ของมันมีประโยชน์มากนะสำหรับไอตัวแมวเนี่ย พยายามเดินเข้าไปใกล้แต่ว่า พยายามเข้าไปใกล้แต่ว่าถ้ามีสิ่งกีดขวางด้วยเนี่ยก็เดินไปตรงสิ่งกีดขวางนะมันจะช่วย ให้เรา เอาตัวรอดได้นั่นเองนะครับ โอเค เพื่อนเรายังพอออกมาได้อยู่ เราโดนลุมละ ขึ้นไปด้านบน ไม่รอด หลบได้อยู่สวย เยี่ยมเลยนะมีเพื่อนร่วมทีมดี ผมข้างพอใจนะถ้ามีเพื่อนร่วมทีมที่โอเค โอเคครับ เราจะลงไปด้านล่างสโลไว้ ปั๊บเรียบร้อยสวยงามมาก โอเคครับคุณผู้ชมนะก็คงประมาณนี้นะสำหรับ วิธีการเล่นนะแนวทาง อีกหนึ่งแนวทางนะที่ สำหรับสายที่เน้นระยะนั่นเองนะครับแต่ผมแนะนำว่าอย่าหลุดจุดประสงค์นะถ้าไม่มั่นใจจริงๆอ่ะ คือแบบ อย่างเช่น ถ้าคุณตั้งเป้าว่าจะเล่นแบบระยะไกลแนวยิงไกลแล้วเนี่ย ถ้าคุณเผลอเข้าไปใกล้ๆของเขาเนี่ยต่อเนื่องรัวๆอย่างเงี้ยถือว่าผิดจุดประสงค์แล้วนะคุณต้องอยู่ระยะไกลๆเรื่อยๆตอดไปเรื่อยๆนั่นเองนะไม่โดนก็ไม่เป็นไรนะมันยิงได้หลายๆที่อยู่แล้ว ไม่ต้องไปหวั่นเกรงว่าเราจะยิงไม่แม่นนั่นเองนะครับถ้าเล่นไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆเนี่ย ยังไงยังไงเราก็ยิงโดนแม่นกว่าเดิมแน่นอนนะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ดีกว่านะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนั่นเองนะไป